มาครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟส่งกำลังใจมาให้กระผมหน่อยเด้อ <laughs> วันนี้มาสามสีครับ <laughs> ไม่ใช่เจ้าที่เด้อ <laughs> บ่แม่นกุมารทอง <laughs> คนบ้านบ้านนี่แหละ คุยไปหัวเราะไป <laughs> ดำครับ นายใหญ่อยู่อุบลครับผม สวัสดีบาวูดบาวูด ยังไงครับฤทธิเดชของท่านโนอึน <laughs> ผีดำ <laughs> คาถาพระสังเรียกปลา <laughs> สุดยอดสุดยอดน้องยวนคุณสวย สวยจริง ๆ ครับ น้องยวนสวยจริง ๆ <laughs> สวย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 จริง ๆ ครับผม ดอกไม้สวยด้านหน้าน้องยวน <laughs> นี่หยอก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  <laughs> พี่มวยพี่มวยหลานลีสวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณวูดพี่มวยหลานลี <laughs> พี่มวยหลานลี <laughs> ผมเติมให้เฉยๆแต่ชื่อแกชื่อจริงๆพี่มวยหมื่นลี <laughs> อยู่อเมริกา <laughs> เอาเชฟหนุ่มบอกหนูก็มี มันก็มีจะเอาหนูหรือจะเอามันครับพี่ <laughs> พี่ไหมพี่ไหมหนูก็มีมันก็มีจะเอาอันไหนอะพี่ไหม <laughs> พี่ไหมบอกเอาหนูเอาหนู หนูบ่มีขน <laughs> เป็นพี่ไหมวุฒิทำไมไม่มาหาน้องวันนี้ ตื่นมาบ่าย 3ครับสาวยวน <laughs> ตื่นบ่ทัน <laughs> ตื่นมาก็ไม่ทันแล้วก็เห็นเบากล้วยเข้าขึ้นเนาะก็เลยเข้าไปให้กำลังใจเบากล้วยพอเสร็จจากเบากล้วยก็มาหาพี่ไหมเลย ก็พี่ไหมก็ได้ประมาณ 30-40 นาทีเนาะ พอดียังไม่ทันจบเลย พี่ไหมจะลงแล้วล่ะยังไม่ทันจบเขามาทำไฟเนาะเลยสัญญาณเน็ตเลยขาดหายไป ก็ต้องขอโทษพี่ไหมด้วย ที่ไม่ได้ลำลาเนาะ สาวยวนก่อนน้องเลื่อนมาขึ้นบ่ายโมงนะโอ้เลื่อนขึ้นมาบ่ายโมงแล้วใครจะ <laughs> ทันคนนอนตอนเที่ยงเนาะตายเลย <laughs> พี่หมวยมือลีก็หัวเราะสวัสดีครับคุณวูด <laughs> พี่หมวยหลานลี <laughs> วินอลิสก็เอฟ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 เขาแอบอีกแล้วเอฟทำไมมาคุยกันเนี่ยเอากล่องไปส่งไปรษณีย์เด้อ <laughs> หยอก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  มาบ้านผมอย่าไปซีเรียสครับผม เสียงหัวเราะมีตลอดมีอะไร เย็บมาเลยครับเผื่อผมจะได้ต่อ โอมสาวยวนหนีไม่ได้หรอกหนีไม่ได้หรอกหนีได้ไงตามถึงบ้านเนอะ <laughs> แต่โยน้องยวนพี่ไหมเขาชอบเสกหนังเข้าท้อง <laughs> พี่ไหมก็เสกหนังเข้าท้องอยู่ <laughs> อืดเต็มท้องแล้วมั้งพี่ไหม <laughs> แต่ยออยู่กุ้งกินแข่งกับพี่ระ <laughs> นี่แซวนี่แซวนะครับแซวครับรายการแซวครับผม <laughs> กินกับสเต็กแซลมอนครับยะ โอ้โห เกทับเลยครับผมเกทับเลยกินกับสเต็กแซลมอนสุดยอดสุดยอดเฮ้ยกินอย่างกับปานอยู่ประเทศนอกเนาะ <laughs> กินอย่างกับอยู่ประเทศนอกเนาะกินสเต็กปลาแซลมอนพิมพ์วัฒนัทอยู่บนรถเมล์ โอ้ยต้องใช้ ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ใจไทยยอครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับอยู่ยาวๆนั่งยิ้มก็ได้ครับนั่งยิ้ม <laughs> เชฟหนุ่มถึงพี่วุฒิจะไม่ได้ไปหาพี่น้องวัวไม่ต้องกลัวน้องเชฟก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน <laughs> นัดกันหรือเปล่าเราเนี่ย ก็อย่างว่าเนาะเจ้าบ้านเลื่อนเวลาเนาะเลื่อนเวลาก็โทษเราไม่ได้นะเนาะ มันจะ โทษเราไม่ได้โทษเราไม่ใช่ความผิดของเราเชฟหนุ่มไม่ใช่ความผิดของเราครับผมบังจอร์จนะ อัสสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ บังจอร์จนะอัสสลามอะลัยกุม มาลัยกุมสลาม <laughs> ก็บังจอร์จครับหนุ่มหล่ออยู่สงขลาครับหนุ่มหล่ออยู่สงขลาครับ พูดได้หลายภาษาครับหนุ่มหล่อบังจอร์จนะครับผมเสียงเพลงก็ม่วนม่วน ร้องก็เพราะครับผม น่าจะมีค่ายเพลงเอาไปเป็นนักร้องนะครับบังจอร์จสุดยอดเลยเสียงดีครับบังจอร์จเสียงดีมาก ยอมรับครับยอมรับ ว่า คนที่ทำ YouTube ที่ร้องเพลงอ่ะเสียงบังจอร์จดีมากครับผม อันนี้ชมจากใจครับไม่ได้ยกยอครับ <laughs> เพราะยอยังป่ายังไม่มาครับเลยไม่ได้ไปยก <laughs> อันนี้ชมจากใจครับจริงๆครับบางจอร์จร้องเพลงเพราะครับผม สุดยอดสุดยอดครับ อายเลยโอ้ผิดอ่ะเอายอมรับผิดก็ได้ครับผมเดี๋ยวไปย้อนให้เนาะ <laughs> จุ๊บจุ๊บ <laughs> บางจอร์จพี่ด้านได้พนมดีจ้า เชื่อไหมตอนแรกเห็นหน้าช่องหน้านี้เห็นหน้าช่องเห็นหน้าลุยดะอย่างโหดไม่กล้ากดเข้ามาดูแต่พอเข้ามาดูแล้วไม่ดูอย่างที่เห็น <laughs> พี่แก้วผมโหดขนาดนั้นเลยบอก <laughs> คนเราเนาะไอ้ภาพนิ่งเรามันภาพนิ่งมันสามารถที่ว่าจะสื่อสารไปมันจะบ่งบอกไปอีกอย่างหนึ่งเนาะภาพนิ่ง แต่มาดูตัวจริงมันคนละอย่างกันเนาะ เหมือนพิษบูไม่มีเขี้ยว ใช่ไหมพี่แก้ว เหมือนพิษบูไม่มีเขี้ยวอะครับ กัดคนไม่เป็น ลดแล้ว ใช่ไหมพี่แก้ว เหมือนพิษบูไม่มีเขี้ยวอะครับ กัดคนไม่เป็น ลดแล้วค่ะน้องแต้มแห่งสนิทครับผม แสดงว่าไม่มีคนไปเอากระสอบทรายไปอุดท่อเนาะพี่แก้ว น้ำเลยลด แต่ก่อนมีคนเอากระสอบทรายไปอุดท่อ หัวเราะหน้ารอยจ้างพี่วุฒิใช่ใช่ น้องเดือน้องนา ต้องหัวเราะต้องหัวเราะทุกวันหัวเราะทุกวันก็ลดความอ้วนได้นะ นึกว่านักรบชุดดำที่ไหนซะอีก มันเป็นอดีตซะแล้วพี่แก้วเป็นอดีตหัวเราะอย่างนี้แหละพี่ ไอ้ภาพนิ่มมันก็โหดๆเนาะมันก็น่าโหดๆไปอย่างนั้น แต่เรื่องภาพจริงเรื่องจริงผมเป็นคนสนุกสนานครับ ผมไม่ซีเรียสอะไรหรอก คุยได้ครับหยอกหยอกเย้ากับสาวแย่ได้ผมไม่ พี่นุชมาอีกแล้ว <laughs> แมนแมนเปิดมาครั้งแรกตกใจ วิ่งหนีไปเลยไปล้างผักก่อนกลับ มาสั่งใหม่ สมว่าเนาะ สมว่าแล้วว่าทุกคนไม่ค่อยมาเนาะ พอผมไปเปิดตัวที่บ้านแม่ใหญ่บ้านพี่ไหม ส่วนมากก็ไปบ้านแม่ใหญ่พอเนาะไปบ้านแม่ใหญ่ผมก็ไปกดไปกระเสายาวเยไปบ้านพี่ตรงพี่แต้มถ้า ส่วนมากถ้าผมไปผม จะชอบเม้นแบบแนวตลกตลกเพื่อให้เจ้าบ้านไม่เครียดครับผมคือการขึ้นไลฟ์เนี่ย เจ้าของบ้านเนาะ อ่านแต่คอมเมนต์ บางทีอ่านแต่คอมเมนต์ก็ไม่มีความไม่มีเสียงหัวเราะเนาะ คนเข้าไปก็แบบ ไม่มีคอนเทนต์ที่จะเขียน จะทักทายเนาะก็ส่วนมากก็เข้าไปก็ทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ คือว่า เราก็มีเสียงหัวเราะไปมีมุกตลกไปแย่นิดแย่หน่อยเนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านเนาะไม่ให้เจ้าบ้านเครียดยามไม่มีคอมเมนต์ เพราะว่าไม่มีคอมเมนต์แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าเจ้าบ้านก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเนาะ บางทีก็เป็นแบบนี้ถ้าผมเข้าไปก็อย่าถือสาว่าความผมเด้อผมก็เข้าไปผมก็เขียนไปแย่ก็นู้นแย่ก็นี้ที เพื่อให้เกิดเสียงหัวเราะเนาะถ้าคนเล่นด้วย เข้ามุกด้วยมันก็ไปได้เยอะครับผม คือเป็นเทคนิคในการไลฟ์ของผมเนาะบางทีผมเข้าไปบ้านอย่างเข้าไปบ้านถ้า ผมก็ดูเจ้าบ้านก่อนเนาะว่าเจ้าบ้านมีสีหน้ายังไงเครียดหรือเปล่าถ้าไม่เครียดก็แย่ได้ถ้าเครียดก็เราจะหามุกตลกมาคุยเพื่อให้เจ้าบ้านขำขันไป ไม่จะไม่ได้เครียด ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการขึ้นไลฟ์ เพราะว่า คนที่ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาก็อยากมีความสุขเนาะทุกคนไม่ใช่ว่ามานั่งรอให้เขาอ่านคอมเมนต์อย่างเดียว คอมเมนต์ชื่อนู่นชื่อนี้เมื่อไรจะถึงชื่อเราเนาะเมื่อไรจะถึงชื่อเราเนาะจะข้ามไหมเนาะ <laughs> อย่างนี้ครับคือเทคนิคการไลฟ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับก็เอาคนนู้นนิดคนนี้หน่อยเอามาปรับปรุงกับตัวเราเนาะ อย่าง ไปบ้านอีกบ้านหนึ่งทีนี้นั่งแต่อ่านแต่คอมเมนต์หน้าเศร้าๆเครียดไม่มีมุกตลกไม่มีเสียงหัวเราะเสียงเฮฮามันก็อย่างว่าเนาะ ไปก็ไม่มีอารมณ์จะเล่นไม่มีกระจิตกระใจไปครั้งเดียวก็ไม่ไปอีกเลยก็มีบางคนไปแล้วไปบ้านนู้นสนุกดีเว้ยไปบ้านนี้สนุกดีก็มาอีกมาอีกก็ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกันเนาะ ก็ ยาวไปแล้วครับผมแมนแมนเปิดมาครั้งแรกตกใจวิ่งหนีไปเลยพี่นุชว่าอย่างนั้น <laughs> ไปตั้งหลักก่อนกลับมา รันใหม่ <laughs> น้องนาก็ทำท้องแข็งแล้วหนู <laughs> เดี๋ยว พี่นุชพอกลับมาอีกรอบไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นจริงๆครับผมครับผมขอบคุณมากครับพี่นุชขอบคุณมากครับผมพี่แก้วใช่น้องนุชหน้าตาดูขนาดต้องเปลี่ยนปกใหม่ลุยดะยิ้มยิ้ม <laughs> ผมว่าอย่างนั้นแหละพี่แก้ว <laughs> พี่นุชผมก็แต่ก่อนเนาะผมก็ยืนถ่ายเนาะปกหน้าปกบ้านผมก็ยืนถ่ายไกลคนก็มองไม่เห็นเนาะโอ้มันคนมันดำเนาะก็มองไม่เห็นยิ่งใส่ชุดดำไปก็ยิ่งดำไปใหญ่เลย <laughs> แม่เอสก็ส่งหัวใจพลังบวกมาหนึ่งดวง <laughs> ต้องเปลี่ยนปกใหม่ลุยดะยิ้มยิ้มครับผมครับผมขอบคุณมากครับที่แนะนำครับผม <laughs> ไม่พี่แก้วก็แนะนำมาครับผมเดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงครับผมยังอยู่ตลอดเวลานะคะจ้าจ้าราคา 90,000 ครับ 8,000 ไม่พอครับมา 90,000 <laughs> มาแล้วจอดผมสักหมื่นเออป้าเจี๊ยบ บองสลันโอนพี่รักน้องพี่รักน้องอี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  สาขา 90,000 โอ้มาแต่ละคนสุดยอดมาก ใช่ใช่น้องวุฒิพูดถูกพี่ใช่ครับพี่แก้วพูดถูกครับผม ใช่ครับ พี่แก้วไปเชียร์บอกน้องนาดีจ้าแม่แอดก็แสบคุณสองแม่แอดก็ XIT สวัสดีครับ ไปเชียร์ก็แสบคุณสองดีจ้าสาขา90,000โอ้น้ำตาแตกเลย ว่า 8,000 ไม่พอมา 90,000 อีก โอ้โหดโหดโหดมากเลยป้าเจี๊ยบโหดโหดจริงๆวันหน้าสงสัยทั้งสาขา900,000นี่สาขา 19,000โอ้สาขาคือ 19,000มาดามก็ <laughs> ยังอยู่พี่โพสยังอยู่ยังส่งคลื่นหัวใจมาบอกอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ พี่โพสก็ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ครับทุกคนก็ดีใจด้วยพี่โพสยังอยู่ <laughs> ใช่ใช่บอกเลขาป้าเจี๊ยบสวัสดีจ้า ป้าเจี๊ยบก็สาขา 19,000มาดามท่าพนมดีจ้าน้องนาเปิดไว้ให้นะคะอาบน้ำก่อนปิดห้องด้วยปิดประตูด้วยเด้อปิดประตูด้วยเด้อน้องนาน้องนา กันลาวุธกันลาวุธโอ้สุดยอดเลยครับป้าเจี๊ยบสุดยอดสุดยอดกันลาวุธ กันล็อกกันล็อกกันเกาะกันเกาะกันล้อลอลิงนะป้าเจี๊ยบลอลิงลอลิงกันล้อพี่นุชก็น่าจะ ยุงครับยุง <laughs> เจ้าพ่อตียุง <laughs> บางอ่านมากัดเจ้าพ่อ <laughs> ป้าเจี๊ยบกับน้องนุชดีจ้าพี่แก้วใครจะโกรธคนสนุกพี่จะชอบ <laughs> ไม่หรอกบางคนเนาะบางคนเขาอาจจะ เราก็ไปแย่เขาแรงไปก็ไม่ดี <laughs> ถ้าคนรับมุกทันก็ดีไปเนาะพี่แก้วเนาะ <laughs> สงสัยจะลงพอได้จังสั้นข้าลงพร้อมกันโลด <laughs> สงสัยจะลงพอได้ พี่นุชหัวเราะ ก็ลงพร้อมกันโลดแมนแมนพี่นุช <laughs> สาวเอ็ดก็ส่งหัวใจพลังบวกส่งหัวใจเลิฟเลิฟพันอ้าวสาขา 8,000 สวัสดีครับสาขา2สวัสดีครับโอ้หลายสาขาพี่พุทธกินกี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็ลงแล้วไปเจี๊ยบ <laughs> เหลืออีก7 นาที <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้ว งี้ต้องทดเวลาบาดเจ็บอีกสักครึ่งชั่วโมงดีมั้งเนี่ย <laughs> มาทักทุกคนมาทักทุกคน สาวเปิ้ลก็หัวเราะก้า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  พี่โบก็ส่งหัวใจ ไปส่ง Wi-Fi มาหัวใจ Wi-Fi มา2 ดวงเจ้าพ่อเริ่มร้อนแล้วพี่น้องครับใช่ ครับก็เข้าช่วงท้ายรายการ เจ้าพ่อก็ขอตัวอำลาวงการนี้ <laughs> เพื่อจะ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบดีใจสุดๆค่อยๆถอยรถอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เดี๋ยวต่อเวลาก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> มาดามโฟนก็สู้ๆสู้ๆป้าเจี๊ยบก็อย่าแย่งกันออกอย่าแย่งกันออกจะรีบไปไหนพี่น้องจะรีบไปไหน <laughs> รอก่อนรอก่อนฟังเพลงอำลาก่อน <laughs> เลยลืมเลยโอ้จะร้องเพลงเลยลืมเลยบอกพี่ๆน้องๆเตรียมสตาร์ทรถแล้วก็ลืมเลยครับ <laughs> พี่ดำก็แอปเปิลนี่ครับอย่าแย่งกันออกป้าเจี๊ยบก็อีอีอีวันนี้ไลฟ์น้องมีสาระนะไปดูนะพี่วุฒิพี่ก็ไปจอบอยู่ ก็พี่เข้าไปอยู่ไม่เห็นบอกไม่เห็นบอก <laughs> พี่เข้าไปอยู่แต่เข้าไปก็ช่วงครึ่งท้ายแล้วประมาณ30 นาทีอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปย้อนใหม่เดี๋ยวเข้าไปย้อนใหม่ สองผัวเมียก็ พี่ดำก็ สองผัวเมียเรียกชื่ออะไรดีเนาะครับสาวอิ๋วครับสาวอิ๋วสองผัวเมียชื่อสาวอิ๋วครับผมพี่ดำ สองผัวเมียชื่อน้องอิ๋ว สองผัวเมียคือน้องอิ๋วค่ะป้าเจี๊ยบบอกเลยป้าเจี๊ยบบอกแทนสาขาสองก็ สองผัวเมียก็ชื่อน้องอิ๋วป้าเจี๊ยบบอก ก็พี่นุชก็ส่งหัวใจพลังบวกมา2 ดวงครับก็รำลาด้วยเพลงนี้ครับของพี่หำเฉลิมพลมาลคำ เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ นุ่นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยนุ่นนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรนี้จำจากไกล คนเอ๋ยคนรักเคยนอนร่วมห้อง เหลือภาพความหลังให้มองสุดมนมองคร่ำครวญระทม หรือพบรักใหม่ ลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลมตรอมตรมต้องขาดใจตายขอบคุณครับผม <laughs> เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งครับผม ก็ได้แค่นี้ครับพี่น้อง <laughs> ครับผม พี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านประสบความสำเร็จตามแม่ใหญ่พรก็ตามหลายคนที่ผ่านไปแล้วเนาะอย่างปีระ เสาะกาวก็หลายคนพี่ธนากรก็ผ่านไปแล้วก็หลายคนก็อย่างสาวจอยก็เตรียมตัวจะผ่านอีกแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดก็ให้ประสมปรารถนานะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้ก็กราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ จากเจ้าพ่อเด้อ <laughs> ไปเจอกับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมขอบคุณนะครับ